จงรู้เถิดว่า ชีวิตเป็นของขวัญอันล้ำค่า และเราก็คือของขวัญอันล้ำค่าของจักรวาล เพียงแค่รู้สึกถึงความรัก ความสงบ ความดื่มด่ำของชีวิต น้อมรับความรักและหัวใจอันยิ่งใหญ่ที่มีอยู่ในตัวเรา เราก็จะใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้อย่างมีความหมาย และความสุขที่สุดตลอดไป นี่คงเป็นการค้นพบข้อมูลลับของจักรวาลที่ถูกส่งผ่านมาสู่พวกเราทุกคน ขอให้พวกเราใช้กระบวนการแห่งการค้นพบนี้เพื่อเปลี่ยนแปลงโชคชะตาชีวิตของเราไปตลอดกาล The Masterpiece ลับสุดยอด เขียนโดยอาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข ครูและโค้ชระดับโลก ผู้ค้นพบการวางระบบจิต Mindset และวิธีการใช้ชีวิต เสียงอ่านโดย จีน่า Jumping Love by The Master Coach Academy บทที่ 6 สูตรอัลกอริทึม มนุษย์พันธุ์ใหม่ มนุษย์เรามีชีวิตเพื่ออะไรกัน มีวิธีการสุดยอดประการใดหรือไม่ ที่ทำให้มนุษย์เราใช้ชีวิตแต่อย่างยอดเยี่ยมที่สุดบนโลกใบนี้ มีกระบวนการล้ำเลิศใดหรือไม่ ที่ทำให้มนุษย์หลุดพ้นจากหลุมพรางอันน่าสะพรึงกลัว ของการดับสูญหมดลมหายใจเมื่อจากโลกนี้ไปแล้ว คำตอบก็คือ มี การเข้าถึงอัลกอริทึมมนุษย์พันธุ์ใหม่ เป็นวิวัฒนาการขั้นสูงสุดทางด้านจิตวิญญาณ และเป็นการเข้าถึงธรรมชาติอย่างสูงสุดที่ทำให้ค้นพบสัจธรรมชีวิต หรือปรัชญาอันล้ำเลิศในความเป็นมนุษย์ เราอาจใช้คำว่า เราได้เข้าถึงกฎอันเร้นลับแห่งจักรวาล เราอาจกล่าวได้ว่า เรากำลังค้นพบศาสตร์ลับในการใช้กฎแห่งแรงดึงดูด เพื่อที่จะได้ตอบความรู้สึกและความหมายของชีวิต ที่เต็มไปด้วยความรื่นรมย์ ยินดี ความสุข การได้รัก การถูกรัก การเข้าถึงความดีงาม ความรัก หรือสิ่งใดก็ตามที่ทำให้รู้สึกว่ามีคุณค่า และมีความหมาย ความรู้สึกมีชีวิต จิตวิญญาณกำลังเข้าถึงความรับรู้ที่เหนือกว่า เป็นความรับรู้ที่ทำให้เราได้ค้นพบชีวิตที่มีความรู้สึกและทรงพลังอำนาจอย่างเหลือล้น นี่คือช่วงเวลาแห่งการตื่นขึ้นมาจากความหลับไหล นี่คือช่วงเวลาแห่งการค้นพบตัวเอง นี่คือช่วงเวลาของการปฏิวัติจิตสำนึกใหม่ นี่คือช่วงเวลาที่เรากำลังค้นพบชีวิตที่แท้จริง ชีวิตที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์และความรู้สึก ซึ่งไม่สามารถอธิบายด้วยคำพูดหรือกระบวนการทางความคิด แต่คือการเข้าถึงสัมผัสประจักษ์แจ้งในระดับของธาตุรู้ หรือจิตวิญญาณนั่นเอง นี่คงเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ผมเฝ้าค้นหาเรียนรู้ที่จะสัมผัสกับหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของตัวเอง เรียนรู้ที่จะค้นพบความงดงามและความปราณีตของชีวิต ที่ทำให้รู้สึกถึงความมีชีวิตชีวา ความรักที่ทำให้เรารู้สึกถึงความเลืองรอง ผ่องใส สว่าง และเบิกบาน ชีวิตช่างเป็นธรรมชาติธาตุรู้อันแสนมหัศจรรย์ เมื่อครั้งที่ผมได้อ่านบทกวีของวิลเลียม เวิร์ดสเวิร์ธที่คร่ำครวญถึงความงดงามของชีวิต ภาพ ของป่าละเมาะ สายน้ำ และพื้นแผ่นดินที่เต็มไปด้วยความเขียวขจีของมวลพฤกษา ปรากฏแก่ผม ดุจดังแสงตะวันที่กำลังอาบลงมาจากฟากฟ้า และสัมผัสกับพื้นพระสุธา ความรุ่งโรจน์คือความฝันที่เกิดขึ้นจากความทรงจำ อดีตกำลังจะล่วงเลยในวันนี้ เมื่อเหลียวแล หายังมีสิ่งใดที่ทำให้ทิวาราตรีต้องเคลื่อนคล้อยและสาบสูญไปกับกาลเวลา ความรู้สึกนี้ทำให้ผมได้ค้นพบหัวใจ ค้นพบความไพเราะ แห่งชีวิต ค้นพบความรู้สึกของโลกที่เต็มไปด้วยมวลมนุษย์ และเหล่าดวงดาราที่เต็มฟากฟ้า บนพื้นพิภพก็เต็มไปด้วยกรวดทราย และฝุ่นธุลีที่ล่องลอยทั่วทั้งปฐพี ชีวิตที่เต็มไปด้วยความใฝ่ฝันอันแสนงดงาม เต็มไปด้วยความรู้สึกที่เป็นอิสระ ข้าคร่ำครวญบทกวีนี้เพื่อบอกกล่าวกับโลก ซึ่งเต็มไปด้วยความหวังและความหมาย ตอนที่ข้ามีชีวิตและรู้สึกกับมัน ข้าไม่สามารถโกหกกับตัวเองได้ว่า ข้ากำลังสัมผัสกับความงดงามของชีวิต ความงดงามของลมหายใจและโลกใบนี้ ซึ่งเต็มไปด้วยความรู้สึกที่แสนมหัศจรรย์ เต็มไปด้วยความรู้สึกของการค้นพบเพื่อเข้าถึงจิตวิญญาณที่เปล่งประกายรัศมี อานุภาพมหาศาล เฝ้าดูช่วงเวลาของชีวิต ไม่ว่าจะเป็น 70 ปี หรือ 100 ปี ไม่ใช่มีชีวิตอยู่เพียงแค่ความโดดเดี่ยว มิได้มีชีวิตอยู่เพียงแค่ลำพัง แต่อยู่ท่ามกลางวันคืนที่เต็มไปด้วยเรื่องราวที่ควรจดจำ เต็มไปด้วยช่วงชีวิตและความหมายของประสบการณ์อันลึกซึ้งและดื่มด่ำ ชีวิตคือพลานุภาพอันยิ่งใหญ่ที่สถิตอยู่ในตัวของเราทุกคน เพียงหวังว่าชีวิตเราจะยืนยาวและใช้ชีวิตอยู่ด้วยความรู้สึกสำนึกในดุลยภาพ เป็นอิสระจากความเครียด รู้สึกถึงความสงบสุข ความรื่นรมแห่งชีวิตอย่างแท้จริง สัมผัสกับมิตรภาพความหลากหลาย แห่งสายใยที่เรามีอารมณ์ร่วมกับชีวิตที่อยู่ดีมีสุข กับความทรงจำที่เต็มไปด้วยความทนุถนอม และปราณีตตลอดชีวิตของเรา เราไม่เพียงแสวงหาทรัพย์สินที่จับต้องได้ และดิ้นรนในโลกวัตถุ เพื่อสร้างความสมดุลอันซับซ้อนให้กับชีวิต ที่มีลมหายใจของเราอยู่นั้น เรายังแสวงหาชีวิตที่อยู่เหนือวัตถุชีวิต ที่เต็มไปด้วย ความรับรู้ของดวงวิญญาณ ชีวิตที่ไม่ตกเป็นทาสของเงินตรา สามารถใช้ชีวิตอย่างอุดมสมบูรณ์ อย่างบรมสุขได้ด้วยสติปัญญา และความซาบซึ้งของชีวิต ชีวิตมีเรื่องน่าตื่นเต้นและมีสิ่งต่างๆมากมายให้ไขว่คว้าค้นหา ขณะเดียวกันก็รู้สึกถึงหัวใจและดวงวิญญาณของเรา ที่กำลังเปล่งรัศมีออกมา เพื่อหลอมรวมชีวิตที่เต็มไปด้วยโอกาสและความหวังอันยิ่งใหญ่ เพื่อทำให้เราได้ค้นพบอิสรภาพที่แท้จริง ที่เกิดขึ้นจากการมีชีวิตมิได้มีแค่ลมหายใจ เรากำลังข้ามพ้นประสบการณ์แห่งอดีต ไปสู่ปัจจุบันขณะ ไปสู่ความรู้สึกแห่งชีวิตที่เต็มไปด้วยความฝัน เต็มไปด้วยความรักอันงดงาม เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ดื่มด่ำ และไร้คำอธิบาย ความรู้สึกมีชีวิต จิตวิญญาณคือสิ่งที่ล้ำเลิศ เราแค่มีชีวิตทุกๆลมหายใจ ทุกๆช่วงเวลา เพื่อค้นพบตัวตนที่แท้จริงของเรา ไม่ว่าชีวิตของเราจะยืนยาวแค่ไหน ไม่ว่าชีวิตของเราจะยืนยาวหรือไม่ก็ตาม แต่เราจะใช้ทุกวินาทีของลมหายใจกับการฝึกฝนและเรียนรู้เพื่อที่จะได้บรรลุถึงความตระหนักรู้อย่างแท้จริง ในอนาคตอันไกลนี้ พวกเราจะเป็นคนกลุ่มแรกที่มีอายุขัย เฉลี่ยถึง100 ปี อนาคตที่มีความเป็นไปได้ว่าชีวิตเราจะไม่เหมือนเดิม จะเป็นช่วงเวลาที่เราได้รับพรจากฟ้า อันเป็นของขวัญล้ำค่าจากจักรวาล เพราะการที่เรามีสุขภาพที่แข็งแรง และอายุยืนยาว เป็นช่วงเวลาที่เปี่ยมสุข แทนที่จะทุกข์หรืออยู่เปล่าเปลี่ยว เราจะมีชีวิตอยู่เพื่อเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติไปตลอดกาล แค่รู้สึกกับหัวใจที่ยิ่งใหญ่ รับรู้ความรู้สึกที่เรายังมีชีวิตอยู่ และ ค้นพบเสียงร้องเรียกของหัวใจที่กำลังไล่ตามความหลงไหลของเรา ชีวิตคือความใฝ่ฝัน ชีวิตคือดวงวิญญาณอันสูงส่ง ชีวิตคือการเดินทางอันไม่รู้จักจบสิ้น เพื่อค้นพบพระเจ้าในตัวเราเอง และค้นพบธรรมชาติสูงสุดแห่งจิตสำนึกรู้ ซึ่งเป็นรสชาติของชีวิตที่เต็มไปด้วยอิสรภาพอันดื่มด่ำ แค่รู้สึกกับหัวใจ รู้สึกกับความตระหนักรู้ รู้สึกถึงชีวิตที่เรารู้ว่าเราควรจะใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าที่สุด ทุกลมหายใจ และใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย ทุกวินาที นี่คือช่วงเวลาค้นพบสุดยอดความลับ The Masterpiece ชีวิตที่แตกต่างจากโลกใบเดิมอย่างสิ้นเชิง เราต้องเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าที่สุด ก่อนที่เราจะจากโลกใบนี้ไป แม้บางครั้งเราอาจต้องทำตามลำพังก็ตาม แต่เราจะค้นพบความรู้สึกที่เป็นหนึ่งเดียวกับโลกและจักรวาล ค้นพบความรัก ค้นพบหัวใจที่ทรงอำนาจ ค้นพบสติปัญญาที่จะฝึกฝนขัดเกลา ตัวเราให้สามารถดำรงอยู่ในโลกนี้ได้อย่างกล้าหาญและมีความสุข เป็นความสุขที่เกิดขึ้นจากอิสรภาพ หลุดพ้นไปจากความโศกเศร้า เสียใจ และพลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ของชีวิต เราเพียงแต่ต้องเดินไปให้สุดทาง ไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนใจเราได้ ไม่มีวันที่คนอย่างเราจะล้มเลิกกลางคัน โลกที่ช่างกว้างใหญ่ไพศาล จักรวาลที่ไม่มีที่สิ้นสุดในอาณาจักรที่เต็มไปด้วยหมู่ดาว นับล้านล้านดวง ที่ทอแสงระยิบระยับอยู่บนฟากฟ้า จงโปรดรู้เถิดว่าการเดินทางของเรานั้นไม่มีวันสิ้นสุด มันยาวไกลจนกว่าเราจะได้กลับบ้าน ซึ่งบ้านที่ครั้งหนึ่งเคยหนีออกมาและวันนี้เรากำลังเดินทางกลับบ้านแห่งนั้น คือที่พักของหัวใจ คือที่สิ้นสุดของการรอคอย คือการค้นพบปัจจุบันขณะ ที่ทำให้อนาคตและอดีตไม่มีอยู่จริง ผมไม่รู้ว่าเราควรเริ่มต้นตรงไหน ผมเพียงอยากบอกเล่าว่า เมื่อครั้งที่เท้าของผมแตะลงบนบังเหียน และใช้ขาทั้งสองข้าง กระตุ้นม้าให้วิ่งไปข้างหน้า บนหุบเหวกลางป่าลึกในจอแดน สุดลูกหูลูกตา เบื้องหน้าคือทะเลทรายวดีลัม ผมไม่รู้ว่า ผมมาที่นี่เพื่ออะไร แต่ขณะที่ผมควบม้าไปข้างหน้า ผมรู้ว่าผมจะไปไหน ผมรู้ว่าผมมีชีวิตอยู่เพื่ออะไร ผมมาที่นี่ทำไม มันคือความพยายามที่จะวิ่งไปให้ถึงจุดหมายปลายทาง มันคือความต้องการที่ผมจะได้ใช้ชีวิตอย่างที่ตัวเองปรารถนา ถึงแม้ว่าเราไปไกลจนสุดขอบฟ้า สวงสวรรค์กำลังเปิดประตูต้อนรับเรา ไม่สำคัญที่เราจะเรียกมันว่าอะไร แต่ที่สำคัญคือเราจะทิ้งช่วงเวลาทั้งหมดให้กลายเป็นความทรงจำที่งดงาม